สวัสดีครับ เช้านี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ ที่สวนแตงนะครับ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาทีเช่นเคยครับ ตอนนี้น้องแตงกวาก็อายุเข้า สิบห้า วันแล้วนะครับ อ่า ก็เริ่มโตแล้วครับ มีหนวดขึ้นมาแล้วครับ หนวดแตงโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้ว ตอนนี้ใบจริงก็เข้าที่หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ เข้าห้าใบแล้วนะครับ ห้าใบกำลังโผล่ <coughs> วันนี้จะดูเหี่ยวเฉาไปนิดนึงนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ได้แปลงเพศ หรือว่าน็อกแตงไปโดยยาร้อนนะฮะ แตงก็จะเฉาๆไปนิด แต่ว่านี่ยังมีฝนตกชะล้างให้นะครับ เพราะว่าฉีดไปได้หนึ่งชั่วโมง เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ฝนก็มาตกใส่ แต่ว่าเราใส่สารจับใบเข้าไปอยู่นะฮะ ก็เฉาๆไว้ครับ ซึมๆครับ ปกติจะต้องเบิกบานกว่านี้ แต่บางต้นก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่ สงสัยยังดื้ออยู่นะ <laughs> เดี๋ยวครับ ก็ยังสดใสนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เข้าสู่ใบที่สี่ เข้าใบที่ห้ากำลังจะโผล่นะ หนวดก็กำลังเริ่มออกนะฮะ บรรยากาศช่วงเช้าครับ หมอกลงเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนได้ฉีดยาหนอนผสมเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อปกป้องแตง เพราะว่ามีหนอนเข้ามาทำลาย หนอนมันเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะ เนี่ยรอยหนอนเจาะนะฮะ เข้ามาฝังในนี่เลย <coughs> หมอกลงทั่วปกคลุมเลยนะครับ ติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับ